ข่าวฮอตอันดับที่ 3
ต้องบอกว่าเวลานี้คงไม่มีใครฮอตไปกว่าหนุ่มไมค์ พิรัชต์อีกแล้ว หลังจากที่โด่งดังจากซีรีส์เรื่องฟูฮาววุ่นนักรักเต็มบ้าน ที่เพิ่งลาจอไปได้ไม่นาน ก็ทำให้มีแฟนๆเพิ่มขึ้นอีกเพียบ รวมถึงแฟนๆจากหลากหลายประเทศก็แห่กันมาหาหนุ่มไมค์ที่เมื่อวันก่อนมีการแถลงข่าวเปิดตัว photobook และ Mini album เพลงพิเศษถึง 3 เพลง ทั้ง Break You Off Tonight Oh Baby I และเพลงให้ฉันได้เป็นผู้ชายที่จะรักเธอ เพลงในอัลบั้มนี้บอกความเป็นตัวไมค์ได้เป็นอย่างดี ซึ่งไมค์ก็ได้โชว์จัดเต็มเรียกเสียงกรี๊ดจากแฟนๆ จนห้างแทบแตก แถมออมสุชาก็โผล่เซอร์ไพรส์แบบไม่รู้ตัวมาก่อนอีกด้วยทำเอาแฟนซีรีส์ฟินกันแบบสุดๆ พร้อมยังแจกลายเซ็นให้เหล่าบรรดาแฟนคลับที่ซื้อ photobook แบบเป็นกันเองสุดๆ งานนี้ทำเอาแฟนคลับทั้งไทย จีน เกาหลีฟินกันทั่วหน้าจ้า
No อยากจะให้เธอทั้งใจ แต่ไม่รู้ว่าเธอจะรับมันเอาไว้รับไว้ไหมแล้ว Oh baby I think that I'm falling in love with you ขอดูมือหน่อย
วันนี้ก็มางานเปิดตัวแถลงข่าว photobook และ Mini album ครับผมก็เป็น Mini album ของไมค์ซึ่งก็ เชื่อมโยงกับ Full House ด้วย ก็สนุกมากครับวันนี้ก็โชว์จัดเต็มมากคือจริงๆด้วยการที่ไมค์ถ่ายละครอยู่ตอนนี้เนี่ยไมค์ถ่ายอยู่2เรื่องแล้วก็7วันเลยก็คือไม่ค่อยมีเวลาได้ซ้อมเท่าไหร่ก็แบ่งไปแบบตอนดึกๆไปซ้อม2ชั่วโมงอะไรเงี้ยแล้วก็มาโชว์อะไรเงี้ยความพิเศษคือโปรเจกต์นี้ไมค์คุมทั้งหมดครับผมไม่ว่าเป็นเพลงดนตรีMV กำกับดูแลพวก budget ดูแลพวกคือบริหารทุกอย่างแล้วก็ photobook นี่ไมค์ก็เป็นคนคิดคอนเซปต์พวกขาวดำหรือว่ารูปต่างๆไมค์ก็เป็นคนไปนั่งเลือกเองแล้วก็พวกกราฟิกด้วยครับผมทำเบื้องหลังเองยากไหมเหรอครับก็ยากนะครับคือมันก็ เป็นอีกแบบหนึ่งนะครับแต่มันก็ดีเพราะมันทำให้เราเข้าใจคนเบื้องหลังมากขึ้น
อยากบอกกับเธอว่าเธอ